นะครับ ติดถนนสองเลนใหญ่ทั้งหมดก็ประมาณ 5 ถึง 6 ล้าน เข้าไปทางด้านในได้ก็จะถูกไปเรื่อยๆ บางที่ถูก บางที่ก็แพง ก็อยู่ที่ท่านจะเลือกนะครับ เล็กๆ น้อยๆ คนบ้านมาอยู่ มาใกล้พระครูบาเจ้าก็ได้เด้อ อันนี้ขอนำเรียนพี่น้องเรา ด้านในเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชล ท่านสามารถนั่งเฮือนะครับ นั่งเฮือไปแอ่วเฮือนแปทางด้านในได้นะครับ มีเฮือนแปด้านใน แต่เฮือเข้าไปเหมาลำเข้าไป ไปกลับนะครับ ไปกลับก็ประมาณ ปัจจุบันนี้ผมไม่แน่ใจ 800 บาทครับ สามารถนั่งได้แปดคน ไปและกลับนะครับ ไปและกลับ ถ้าจะไปเจ้าเฮือนแป ไปนอนบนเฮือนแปก็ได้นะ ก็ไปอู้เอ่ยกับผู้ประกอบการกันแล้วกันนะครับ เข้าไปทางทิศเหนือนะครับ ของทางด้าน